Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมใน Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วนะในค่ำคืนที่ลีกกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับผมลีกนี้เราก็ตีแย่งชิง BAGEHERPETON นะผมพีตัน <laughs> บีตันอะไรล่ะอะสรุปผลเลก่อน ผมก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ 80 แก้วนะผมมีแต้มอยู่ 1,457 นะดูผู้นำสูงสุดหน่อย โว้ย2,963 เลยนะครับผมสุดยอดจริงๆเลยสุดจัดสุดจัด <laughs> อันดับที่ 100นะผมมีแต้มอยู่ 1,328 นะผมก็อยากให้เขาได้เหมือนกันนะก็เหลือเวลาน้อยมากแล้วนะเหลือแค่ 12 นาทีนะผมมาเพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีในลีกนี้นะผมเราจะทิ้งเกียรติภูมิมาไว้เกียรติวัตรที่น่าจดจำมาไว้นะครับผมมาลุยกันดีฝ่านะกับ ผมตีสุดๆเลย <laughs> ทุกคนดูดิขอผมเบาเสียงหน่อยละกันโอ้โหไม่ไหวว่ะหูจะแตกนะทุกคน <laughs> เอ้ยมีตัวฟื้นขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะโดยเฉพาะพี่เฮ่นะผม <laughs> มาลุยกันดีกว่านะผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วโชว์ศักยภาพความแข็งแกร่งของเราหน่อยละกันเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะแล้วก็แอร์โคต้องมาว่ะแล้วก็หัวแดงด้วยครับผมไปลุยกันดีกว่านะผมก็จวนเจียนจัดๆเลยนะครับผมโอ้ยดูฝั่งนู้นเด้ <laughs> โอเค แต่คิดว่าจะหนีแอร์โคของฉันพ้นหรือไงไม่มีทาง <laughs> เดี๋ยวแอร์โคจะตามไปจัดการทั้งหมดนะผม ดูค่า stack ค่าพลังแล้วเอ้ยจิ๊บจอย <laughs> มาวิเลเวล38เลยนะสำหรับไตรเซราท็อป gen 2ตัวนี้ โคตรอันตรายอ่ะพูดตรงๆเลยอันตรายมากเลย <laughs> มา สงสัยผมจะเป็นอุปสรรคให้เขาแล้วนะครับผมมา เอ้ยป้องกันหนึ่งเนี่ยผมโอเค ยังล้มผมไม่ได้อย่างแน่นอนนะผมเพราะว่าเลือดและ damage เราเยอะไปเยอะเลยอะ <laughs> มาใส่เข้ามาได้แล้วนะครับผมไม่งั้นเวลาจะหมดแล้วนะ นายอยู่ rank เพชรเหมือนฉันหรือเปล่าถ้านายไม่อยู่ rank เพชรนี่อันตรายแล้วนะขอบอกนะผมเดี๋ยวเราจะเอาตัวพืชหม่งให้หมดเลยนะผมเพราะว่าโหดจะจัดเลยทีเดียวช่วงนี้ไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสายซะด้วยโอเคถ้าเกิดจะเอาพลังใบเราจะเล่นพลังใบเหมือนกันนะผมโอเคเอ้ยมันยังล้มเราไม่ได้นะเนี่ยอาการนี้พูดเลยนะผม เอ้ยไม่เก็บ stack ให้ดีอ่ะ เอ้ยไม่โจมตีนะครับผมโอเค สวยโลนจะจัดเมื่อไม่โจมตีเราก็ไม่โจมตีเหมือนกันนะผมเพราะว่าเราเป็นสายที่แบบว่า ต้องใช้หมัดไอ้นี่ซะหน่อยหมัดเคาน์เตอร์นะผม <laughs> สวนกลับไงสวนกลับเร็วนะผมดูสิว่ามันจะโจมตีเราเท่าไหร่นะถ้าโจมตี6นี่ยิ่งแทบไม่ระคายเคืองอ่ะพูดเลยถ้า7นี่อาจจะเจ็บเกือบตายนะผมโจมตี7ผมตายไหมดูสิ เอาแล้วไตรเซราท็อปโชว์ทีเด็ด ด้วยท่าไม่ตายเอ้ยเจ็บไหมโอ้โหจุกเกือบตายนะครับผมแต่ว่าก็รอดมาได้ <laughs> โจมตี1นะผมโจมตี2โจมตี3สบายโอ้โห เรียกว่าสบายสุดๆสำหรับมาสโตดอนโซลัสนะผมโอเคไปแล้วนะผม <laughs> มาแล้วคุราซอรัสนะผมคุราจังของเรานั่นเองเลเวล13นะตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดเลเวลมัน max นี่อันตรายโคตรๆเลยนะผมพูดเลยว่าอันตรายโคตรๆดูที่มันจะโจมตีเท่าไหร่นะผม ผมอาจจะเอาแอร์โคขย้ำมันไหมเปลี่ยนตัวว่ะโอเคเปลี่ยนตัวทำไมวะอ๋อตัวนี้มี1,100นะผม เพื่อสุดจัดไงไม่เอาสุดจัดด้วยมันมี3นะผมเราจะโจมตีมัน1 2 3 4 5นะผมแถมเลยแถมจัดๆเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่มีน้ำใจนะผมนี่แน่กัดเข้าให้เรียบร้อยแข็งแกร่งจริงๆสำหรับมาสเตอร์ดอนซอรัสนะผมมาเดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วสินะ แต่แกไม่โจมตีฉันแล้วก็ฉันจะไม่ตายนะจะบอกให้ <laughs> พูดเลยฉันจะไม่ตายนะ แล้วแกจะมาทำไมถ้าแกไม่โจมตีฉันโอเคโจมตีเราแล้วนะ ลงไปนอนกอง <laughs> ปิดท้ายด้วยแอร์โคนนะผมหัวแดงไม่ได้แข่งฤทธิ์แล้วว่ะโอ้โหตายแล้วเอามาทำไมวะเนี่ยจัดการมันแอร์โคตัวกระเปียกหนึ่งอย่าไปใส่ใจ ยังไงเราก็ชนะขยี้มันซะไม่มา ให้มันรู้ถึงความเก่งกาจของอานุภาพใส่เนื้อของเราบ้างเนื้อผม โอเคผ่านไปด้วยดีไปดีเถอะนะ <laughs> ซ้ำนะ ก็ทำให้ผมได้เปิดการ์ดอีกสักทีหนึ่งนะครับผมขอ ตัวมันเลย <laughs> อยากได้ตัวมันจัดๆเลยทีเดียวเพราะว่าเพิ่มแบงค์ไงเอ้ยได้200อัลฟาติกก็ไม่มาว่ะโอเคไม่เป็นไรนะผมมาดวลอีกดีกว่าเหลือเวลาเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยเหลือต้อง8นาทีเหรอเหลือเยอะจะจัดเลยทีเดียวต่อไปผมจะ เล่นอีเวนท์ที่แบบว่าไม่เอาขำขันและไม่เอาชนะแล้วนะครับผม โดโดอยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ยโดโดยังไม่ฟื้นเลยอ่ะตายแล้วไม่ได้ว่ะคนมันมีตังค์ว่ะ <laughs> คนมันมีแบงค์อ่ะทุกคนนะ แล้วเราต้องมีเป็ดมีเป็ดมีเป็ด แล้วก็พอจากมีเป็ดแล้วเราก็ต้องมี น้ำนะผมโอเคครบแล้วมาลุยกันดีกว่านะครับผมเอาฮาอย่างเดียวช่วงนี้คือก็ไม่รู้จะชนะไปทำไมแล้วนะครับผมดังนั้นเอาฮาดีกว่า <laughs> เรียกว่าจัดกันไปตึงๆเลยนะครับผมโอเคโอ้โหผมเจอ ตัวเด็ดทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะแองกิโลซอรัส Gen 2นะครับผมโอเคมาลุยกันดีกว่ายังไงเราไม่ตายอยู่แล้วเบต้ามาเลยอุ้ยเลเวล38เลยเหรอแสดงว่าไม่อุดมอาหารนะผมสำหรับสวนสนุกของเขานะผมดังนั้นมาอยู่กับฉันเดอะเบต้าเลเวล38นี่น่าอิจฉาที่จัด ตายไปตัวหนึ่งนะครับผมโดโด ป้องกัน 1-2 ยังอยู่ได้ <laughs> สบายเอาเซเบต้าจะทำยังไงจ๊ะ จะล้มเราได้หรือไม่นะครับผมอยากจะรู้เหมือนกันมา สามจิ๋วทั้งหลายนี่แหละจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่นะผมแห่งวงการ Jurassic World <laughs> โอเคสบายนะผม อ่ะครบแล้วนะสำหรับ stack นะผมโอเค <laughs> แกจะทำอะไรโดโดฉันได้ไม่มีทางเต็มที่ก็ตายแค่ตัวเดียวเท่านั้น อาจจะมีตัวที่2นะถ้าอาการนี้ โจมตี3ตายอีกตัวหนึ่งนะผม ไม่เป็นไรฉันมีคู่ปรับตลอดกาลอยู่แล้วตะกี้ก็ใช้ไปแล้วนะผม ก็น่าจะรู้อยู่ว่าแข็งแกร่งขนาดไหนสำหรับมาสโตดอนซอรัสนะผมก็เป็นการ์ด legend ระดับ3ไงนะพูดตรงๆเลย <laughs> 400อุ้ยตัวนั้น 1,400สบาย เรียกว่าสบายจัดอะโถ่เอ้ยนี่ไงเตือลงไปนอนไม่นอนนะผม <laughs> เบต้าวิ่งหนีไปเลยไม่นอนนะผมเป็นตัวเดียวที่ไม่ตายในเกมนี้นะผมมาเลย จริงๆเฮ้ย จริงๆเราป้องกันแค่1ก็พอแล้วมั้ง โจมตี3ไม่ธรรมดานะครับผม ดังนั้นเมื่อการที่ไม่ธรรมดาอย่างงี้โดโดออกมา พร้อมกับลูกสมุนเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว <laughs> โอเค เจ้าจำสุดๆใครจะแก่งเขาโดโดไม่มีอ่ะวันนี้มาเลย <laughs> ให้มันรู้ถึงอานุภาพสายพืชซะมั่งนะผมโอเคมาจะเล่นพืชกันก็ได้แต่ฉันจะไม่เล่นกับแกนานหรอกโจมตี2เหลือ2นะครับผมเอ้ยสบายติดโล่บล็อกนะครับผมนั่นมาเลย <laughs> สบายจัดอ่ะนี่เอาเซ่มามันเหลือ stack 2ไงดังนั้นผมโจมตีโค่นมันไม่ได้อยู่แล้วนะผมดังนั้นก็เลยป้องกันมั่วๆซั่วๆไปก่อนยังไงโดโด้ก็ต้องรอด <laughs> การรอดมันต้องมีนะกีก้าแองอะไรแองกิโลพารัสนะผมโจมตี2สบาย อยากให้มันโจมตีสุด max จังเลยอ่ะมาโจมมันได้แล้ว แข็งแกร่งยิบหายเลยตัวนี้ <laughs> มันเป็นบิดแดงนะผมแต่ว่าเลเวล4ไงถ้ามันไม่เลเวล4นี้เราเอามันไม่ลงนะผม เรียกว่าแข็งจัดๆเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าโดโด้เลเวล40ก็ไม่ธรรมดานะผมมาแล้วมันมี3นะผม โจมตี2เหลือ1ตายสิครับอย่างงี้มา จุดจบที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะผมมาออกมานี่ <laughs> แกต้องเจอ3กิวตัวป่วนของฉัน โจมเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ย5เลยเหรอ6ด้วยนะเผื่อ stack หนึ่งนะผมแล้วก็เหลือไว้เปลี่ยนตัวตายอย่าอยู่เลยไอ้แองกิโลนี่นะ เอื้อกระเด็นไปนะครับผมนี่ ใครว่าพวกนี้ไม่เก่งไม่จริงนะผมเก่งชิบหายเลยทีเดียว <laughs> สุดจัดจริงๆมา มันจะทำอะไรอะโจมตี3ตายสิครับอย่างงี้ตายไปตัวหนึ่งนะผมแต่ว่าเล่นกันหน่อย <laughs> ไม่ตายมันต้องมีว่ะไม่ได้ว่ะนั่นแล้วก็โผล่ออกมาพร้อมกับลูกสมุนอีกหนึ่งตัวอีกแล้ว <laughs> โอเค เฮ้ยตะกี้เราก็เหลือ2ตัวอยู่แล้วว่ะลืมไปว่ะลืมโทษทีทุกคนผมลืม มันเหลือ2ตัวอยู่แล้วตอนที่เราเปลี่ยนไปนะผมมา โจมตี3ผมตายเลยครับสภาพนี้ แต่ว่าโดโดก็ยังไม่หมดนะผมเพราะว่ามีเยอะเหลือเกิน <laughs> อ่ะขอไม่ตายสักทีหนึ่งก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเฮ้ยมีไม่ครบอ่ะปะโถเอ้ย บางทีเกมก็บั๊กเหมือนกันนะผมจริงๆต้องออกมาครบนะตายนี่นะนี่นะนี่ปวดไส้ <laughs> หมันไส้จัดๆโอเคเรียบร้อยนะผมสบายบือเลยไม่ครบเลยอะขาดตัวหนึ่งว้า อ่ะก็กะเอามาเอาฮานะผมแต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่เจออย่างนี้คงไม่ฮาเท่าไหร่นะผม <laughs> โอเคปัดตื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 ดอ้ายเลยอ่ะ ได้500นะผมดีนี่โอเค อ่ะก็เหลือแค่2นาทีเท่านั้นนะผมก็จะหมดเวลาแล้วสำหรับใครที่แบบว่ากำลังเร่งเครื่องอยู่ก็ขอให้รีบเลยนะครับผมสำหรับลีกนี้ที่ใครได้ตีแย่งชิงกันมาตั้งแต่วันศุกร์นะผมก็มาหมดใน2 ทุ่มวันจันทร์นี้นะผม ก็ถ้าใครอยู่ rank Dominator ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะผมเพราะว่าคุณก็คือผู้เล่น 1% ของทั้งหมดนะที่จะได้รับการ์ดใบนี้ไปนะส่วนใครที่ไม่ได้เข้ามาแข่งขันก็ไม่เป็นไรนะผมส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้การ์ดใบนี้ก็ อย่าเสียใจนะผมพูดเลยเดี๋ยวมันก็วนกลับมาใหม่นะผม ผมเองตอนนั้นก็แบบว่าไม่ได้การ์ดใบนี้หรอกนะครับผมเพราะว่าเพิ่งขึ้นมาเลเวลไอ้นั่นใหม่ๆนะผม อ่ะก็มีข่าวมาบอกด้วยนะผมจะมีไดโนเสาร์เข้ามาใหม่นะแต่ว่าไม่พูดเยอะแล้วล่ะเพราะว่าพูดไปหลายคลิปแล้วไง <laughs> ก็จะมีกินเนื้อเข้ามานะผมโอเคว่าจะไม่พูดแล้วแต่ก็พูดอยู่ดีนะ <laughs> เนื้อแต่ก็พูดอยู่ดีอ่ะก็ใกล้หมดเวลาเต็มทีนะเดี๋ยวผมจะตัดเลยแล้วกันให้ใกล้สุดๆเลยนะ อ่ะก็ใกล้หมดเวลาเต็มทีแล้วนะครับผมเหลือแค่35นะวินาทีเท่านั้นนะผมไม่ใช่นาทีนะสำหรับอันดับสุดท้ายนะมีแต้มอยู่ 1,337 นะผมเท่ากัน2คนเลย3คนเลยอะคิดดู <laughs> ดังนั้นขอให้เขา3คนได้ทั้งคู่เลยนะผมทั้งหมดนั่นแหละไม่ใช่ทั้งคู่นะผม ก็แสดงความดีใจด้วยนะสำหรับคนที่ได้นะสำหรับใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะพยายามเป็นราชาแรงทองไว้นะผมก็สะสมการ์ดทองเอาไว้เยอะๆนะผมดังนั้นก็จะมาเป็นกำลังหลักกำลังรบในการต่อสู้ต่อไปนะผมใกล้จะหมดแล้วผม3 2 1นะผมมาหมดแล้ว ก็จบลงแล้วนะครับผมสำหรับอาริก BAGEHERPETON นะผมโอเคชื่อเรียกยากชิบหายเลยทีเดียว <laughs> หรือบาเกเลียนของเรานะผมเมื่อผมออกหน้านี้ไปก็จะรับการแล้วนะ มาแล้วนะครับผมสำหรับบาเกชีพิตันปัด2,500นะผมแล้วก็อาหารนะผมแล้วก็BAGEHERPETON วู้ฮู้จวนเจอร์บิลอีก 1,300 นะผมแล้วก็ปลดล็อกพี่ตะโขงใหญ่ของเราวู้ฮู้ไม่ใช่ตะโขงน้อยนะตัวแม่งโคตรใหญ่เลยทีเดียวอ่ะมา ขอดูค่า stat หน่อยอุ้ยมีเลือด 2,800 นะผม 25 แต่พลังโจมตี 883 เลยนะสำหรับเลเวลสุดท้ายนะ แล้วก็สามารถเอาไปไฮบริดเป็น การ์ดBAGEHERPETON ใช่ป่ะ แข็งแกร่งชิบหายเลยทีเดียวตัวนี้ในเวลาใส่น้ำนะผมอ่ะก็พอแล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะผม ยังไงก็ได้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันไปแล้วนะสำหรับลีกนี้นะสำหรับลีกหน้าก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ มาจ่อแล้วนะผม <laughs> สำหรับหมีตัวนี้นะผมแอคโทดัสนะผม เตรียมตัวเตรียมใจระเบิดศึกกันได้เลยนะผม ก็ฟาร์มกันให้เยอะๆนะสำหรับทุกคนเลยที่ใครอยากได้ สัตว์โลกล้านปีที่แบบว่าหน้าตาเจียมเชียมอย่างนี้ไม่เจียมเชียมมาแม่งโหดชิบหายเลยทีเดียวสำหรับหมีดำตัวนี้ผมมีหลายตัวเลยนะสำหรับตัวนี้นะผม ก็ฟักอยู่นะ ผมจะให้ดูนะผม นี่ไงฟักอยู่นะครับผม5วันกับ19ชั่วโมงนะ แล้วก็ในนี้ก็พอมีบ้างนะผม มี2ตัวแล้วนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไงนะน่าจะเปิดการ์ดได้จากแพ็คใดแพ็คหนึ่งนะผมเต็มไปหมดเลยทีเดียว ก็ถือว่าสุดจัดเลยทีเดียวอ่ะไปจริงแล้วนะสำหรับค่ำคืนนี้นะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับผมได้กันมั่งไหม BAGEHERPETON นั่นแหละ <laughs> ถ้าใครไม่ได้ยังไงก็ไม่ต้องเสียใจนะผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ และอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคน ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย